วัสดีครับ ผมเอ็มจากช่อง 4M Channel นะครับ ในคลิปวันนี้ผมจะมาแนะนำ Hunt Trap นะครับที่เราเล่นกันในเกม Ragnarok Origin นะครับ ซึ่งเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ SEA นะครับ จริงๆต้องบอกว่า Hunt Trap เนี่ยมันเคยโดน nerf ไปแล้วตั้งแต่เซิร์ฟไต้หวันจนมาถึงเซิร์ฟ SEA นะครับตอน CPT นะครับรอบ 1 หรือว่ารอบ2นะครับมันก็โดน nerf ลงไปหนักมากๆเลยนะครับและแน่นอนครับในเซิร์ฟ SEA นะปัจจุบันตอนนี้นะครับเปิดจริงเนี่ยมันก็โดน nerf ไปเยอะมากๆเดี๋ยวผมมารีวิวในคลิปโลนี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอ่ะกดไลค์กดติดตามกันให้ก่อนแล้วกันนะครับ กดไลค์สัก 30 ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add ไลน์จูนบิโก
ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะพูดยาวนิดนึงนะครับ ก็จะบอกหมดเปลือกเลยเกี่ยวกับ Hunt Trap นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีเพราะว่าอาชีพ Hunt Trap เนี่ยนะครับหรือว่า Sniper Trap เนี่ยมันดีสำหรับคนที่ อยากจะเล่นเป็นอาชีพ starter นะครับ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็น a s o b r e a k ในอนาคตก็ได้ หรืออาจจะเล่น snipe เป็น ADL แล้วเล่น Hunt Trap ตั้งแต่แรกก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเค status นะครับ ตอนแรกเนี่ยต้องขอบอกเลยว่า อันนี้ต้องขอขอบคุณคนดูในช่องของผมเหมือนกันนะครับ ตอนแรกนะครับผมก็เล่น INT ล้วนเนี่ยแหละนะครับ มันก็แรงนะครับในภาคในเวอร์ชันก่อนๆนะครับที่มัน nerf ไปแล้วหรือว่ายังไม่ได้ nerf เนี่ย INT ล้วนเนี่ยมันแรงมากๆนะครับ โดยอิงจากเฟือง trap boost เนี่ยนะครับมีเฟือง trap boost เนี่ยมันเขียนว่าต้องมี INT เยอะๆใช่ไหมครับ มันถึงจะหารออกมาได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าเมื่อนะครับคนดูคนหนึ่งนะครับแนะนำให้ผมจำชื่อไม่ได้นี้ขอโทษด้วยจริงๆครับ แนะนำให้ลองแบ่ง DEX นะครับสักประมาณ 50-70 หน่วยนะครับรวมกันนะครับ DEX ตรงนี้นะครับเห็นไหมข้างหน้ากับตรงโบนัสนะครับรวมกันให้ได้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ที่เหลือไปลง INT นะครับก็ประมาณนี้นะครับลองไป test damage ดูถึงแม้ว่าจะแรงกว่านิดเดียวก็ต้องยอมรับว่ามันแรงกว่าจริงๆนะครับก็ต้องเล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับแล้วพอหลังจาก 70 เนี่ยใครอยากจะเปลี่ยนอาชีพอะไรก็ค่อยว่ากันตอนนั้นก็ได้ ซึ่งธนูเนี่ยเราจะใช้เป็น stopping heavy bow กันนะครับ ธนูนี้เนี่ยเมื่อเรานะครับอยู่เฉยๆไม่ขยับ เราจะได้ ATK เพิ่มขึ้นมา 5%นะครับ ทับซ้อนได้ทั้งหมด 5 ชั้นนะครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ คือ skill trap เนี่ยมันคิด ATK ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าตัวผมเนี่ยไม่ยืนอยู่เฉยๆนะครับ buff เนี้ยมันก็จะหายไปนะครับ และ damage เนี่ยมันก็จะลดลงนะครับ คุณผู้ชมสังเกตได้เลยนะ ตอนนี้ damage ประมาณ 72,000นะ แล้วผมขยับนะครับ buff ด้านบนหายไปแล้วผมวาง trap นะครับ เห็นไหมครับ เบากว่ามี 65,000 68,000นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับมันคิดได้โดยที่เราไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่ามันคำนวณยังไง แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะคำนวณนะครับ เราต้องมาที่ skill Claymore Trap แล้วก็ดูตัวคูณซึ่งมันงงมากๆ ถ้าอยากจะดูแนะนำให้สลับเป็นภาษาจีน หรือไม่ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ คือสูตรแต่ละการปรับภาษาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลักๆ แล้วมันคิดจาก ATK ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับธนูนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับโอเค ธนูนี้ผมใส่การ์ดอะไรอยู่นะครับ ผมใส่การ์ดเป็นนะครับ Skeleton Worker นะครับ อีกอันนึงเป็นHydra Illusion ถ้าเอาแบบจริงๆแล้วนะครับ การ์ดมันก็จะใส่แบบนี้นะครับ เป็นคนเหมืองนะครับ เป็น Illusion Card เป็นการ์ดปลอมนั่นแหละ แล้วก็ใส่กับแพลงก์ตอน ซึ่งอันนี้เอามาจากไหนนะครับ คือการ์ดคนเหมืองเนี่ยเราหาได้จากแต้มช่วยเหลือนะครับ ช่วยคนลงดันทำนู่นทำนี่นะครับ แล้วก็แลกมานะครับ4วันก็ได้แล้วนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมอยู่ด้วยนะครับ ก็นานๆไปนะครับ เดี๋ยวกิจกรรมนี้มันก็จะหมดไม่รู้ว่าจะรีกลับมาวันไหนอีกครับ ปกติเหรียญนี้มันจะหาได้ 500 ต่อวันนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันมีกิจกรรมมันจะหาได้ทั้งหมด 1,000 ต่อวันนะครับ 4 วันก็ได้แล้วการ์ดใบนี้นะครับแต่ก็แต่เป็นขนาดกลาง Skele Worker นี้นะครับช่วยได้เยอะเลย อ่ะแล้วก็ชุดตอนเวล50นะครับ เราจะใส่เป็นเซต INT นะครับเซตเซนโลบนะครับ แล้วก็ผ้าคลุม hood นะครับได้ INT 3แล้วก็ DEX 2นะครับรองเท้า slipper นะครับได้ luck 3บางคนสงสัยว่าเอ้าพี่ทำไมใช้ bunny slipper ล่ะ มันบวก luck 3ครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ค่า luck เนี่ยเราจะได้นะครับทั้ง P ATK กับ M ATK มาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไอ้ส่วนของเมื่อกี้เนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน คือรองเท้าคนอื่นต้องบอกว่ามันไม่มีอันไหนเลยที่บวก stat อื่นๆนะครับมันจะบวกเลือดเนาะ ถึงแม้ว่ารองเท้าวันนี้บวก luck 3นะครับ แต่ว่ามันก็ดีมากๆเลยครับ อย่างน้อยก็บวกนะครับ แล้วก็ประดับของผมเนี่ยนะครับ เป็นประดับRO Shop อันนี้เป็นประดับที่ผมเติมเงินมานะครับ 988 แมว ซึ่งมันจะอยู่ใน RO Shop นะครับ Special Offer แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ อยู่ตรงนี้ครับ RO Legacy Pack นะครับ ซึ่งประดับนี้เนี่ยมันก็สามารถใช้ได้ยาวๆจนกว่าที่เราจะเปลี่ยน High Class เลยนะครับ ประดับนี้เนี่ยนะครับดีตรงไหนนะครับ ประดับอันนี้นะครับมันบวกทั้ง PATK กับ MATK นะครับ อย่างที่บอกว่า Hunt Trap มันคิดทั้งคู่เลยนะครับ เวลาที่ตีบวกนะครับ ประดับอันนี้เนี่ยนะครับดั้งเดิมมันมีทั้ง P กับ MATK อยู่แล้วนะครับ พอตีบวกมันก็จะได้ทั้ง2ค่ามาด้วยเลยนะครับ ก็เหมือนกับว่าเราได้ ค่าการโจมตีหรือว่าการคำนวณ damage นะครับแบบ 2 เท่าเลยนั่นเองครับ ถ้าหากว่าเราไปใช้นะครับอย่างแหวนอื่นๆล่ะที่บวก ATK ตรงๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่าง เต็งนะครับหรืออย่าง DEX ก็ได้นะครับ เวลาตีบวกเราจะได้แต่ Attack นะครับ แต่ถ้าเป็น MATK อย่างคลิปเนี่ยครับ เวลาเราตีบวกแล้วเราจะได้ MATK แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีแหวนเมื่อกี้แล้วนะครับ เราก็เลือกเป็น Sentimental Ring นะครับ ซึ่งมันจะบวกทั้ง P Attack กับ M Attack นะครับ อันนี้ก็เวลาที่ตีบวกนะครับ เราจะได้ทั้ง P กับ M ATK มาด้วย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่ได้เติมนะครับ ก็เลือกเป็นแหวนอันนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถึงแม้ว่า damage มันจะต่างกัน แต่ก็อันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับ โอเค แนะนำเสื้อผ้าก็ประมาณนี้ ส่วนแฟชั่นเนี่ยครับ อันนี้มันบังคับกันไม่ได้เนาะ ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับ ผมก็ใส่เป็นแฟชั่นอันนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็น Elder Velo นะครับ 1 ดาว เป็น INT นะครับ บวก 6 อันนี้ใครจะใส่เป็นการ์ดแคมป์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ การ์ดแคมป์เนี่ยก็จะเป็นการ์ดใบนี้นะครับ การ์ดอยู่ในส่วนของหัวนะครับ อันนี้เลยนะครับ การ์ดแคมป์ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ประดับเนี่ยผมใส่เป็น Mimic นะครับบวก MATK จริงๆใส่แบบตามมีตามเกิดอะผมไม่ได้ซื้อการ์ดเลยผมมีการ์ดอะไรผมก็ฝากหมดเลยนะครับการฝากการ์ดก็มีผลนะเดี๋ยวเราไปพูดถึงทีหลังนะครับแล้วก็อันนี้นะครับใส่เป็นทาโร่บวกทั้ง P กับ M ATK นะครับส่วนเสื้อนะครับใส่เป็นการ์ด Baby Desert Wolf นะครับได้5 INT นะครับก็อัพ Awake แค่ขั้น 2 ก็พอนะเพราะว่าถ้าอัพBaby Desert Wolf ขั้น 3 เนี่ยมันได้ SP นะครับ เฟืองนะครับที่ตีแมติสเนี่ยผมใส่เป็น Trap Boost แล้วก็ Hunter Rune นะครับซึ่งเฟือง Hunter Rune เนี่ยครับมันจะสร้าง damage ต่อ monster นะครับเผ่าสัตว์แล้วก็เผ่าแมลงแรงขึ้น 8% นะครับอันนี้อยู่ในเลเวล4ก็จะแรงขึ้น8 เปอร์นะครับหลักๆก็จะต้องมี Trap Boost ก่อนนะครับซึ่งเราจะได้ damage นะครับแรงมากขึ้นเมื่อเราใช้ trap ประเภท damage นะครับแรงขึ้นเนี่ยขึ้นอยู่กับค่า INT แล้วก็นำไปหารกับเลขที่มัน อยู่ตรงนี้นะครับอย่างขั้น4เนี่ยมันก็เป็น INT หารด้วย12นะครับแล้วเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์มาอย่าง status ของผมตอนนี้นะฮะหารกันแล้วนะครับผมจะได้10 เปอร์นั่นเองนะครับในเรื่องของ skill นะครับผม skill เนี่ยเราจะอัพ Claymore Trap 5นะครับเป็น skill หลักนะครับ Landmine 5 Blast Mine 5แต่ว่าในช่วงแรกเราจะอัพ Claymore Trap 5ก่อนแล้วก็มาอัพ Beast Bane เต็ม10นะครับ Beast Bane เต็ม10เนี่ยนะครับ skill เนี้ยความสามารถก็คือตีเผ่าสัตว์และแมลงแรงขึ้น 20% เลยนะครับและเมื่อโจมตี monster ตัวอื่นที่ไม่ใช่เผ่าสัตว์แล้วก็แมลงเนี่ยครับก็จะแรงขึ้น 10 เปอร์พูดง่ายๆคือ skill เนี้ยบวก damage เข้าไปตรงๆเลยนะครับ 10% นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการอัพ skill ของผมในหน้าของ skill guild ตัวนี้นะครับอัพอะไรบ้างอัพเต็มหมดทุกอย่างเลยนะครับจริงๆมันมีความสำคัญมากๆแต่ถ้าหากว่าใครไม่ได้ซื้อ guild token ไว้นะครับแนะนำว่าให้อัพไอบนเนี่ยอันบนเนี่ยให้หมดเลยนะครับอันแรกนะครับอันแรกก็2อันเนี้ย มันจะบวกทั้ง ATK แล้วก็เจาะเกราะนะครับแล้วก็มาอัพ PVE damage ก็ได้ถ้าหากว่าคนไม่ได้ซื้ออันนี้เผื่อไว้นะครับPVE damage นะครับแล้วก็ Character ATK Ignore Def นั่นแหละนะครับประมาณนี้ ทีนี้ในเรื่องของการอัพ Medal ตัวนี้นะครับการอัพ Medal ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเพื่อนๆเนี่ยจะอัพตามก็ได้แต่ว่าที่ผมอัพแบบนี้มันมีเหตุผลนะคือแถบอย่างที่บอกว่ามันคิดทั้ง ATK นะครับ P damage เนี่ยแล้วก็ M damage ด้วยนะครับ ผมอัพแบบนี้ผมไม่รีในอนาคตนะถ้าหากว่าเพื่อนๆอัพแบบนี้แล้วเพื่อนๆไปเล่น EDL เนี่ยอาจจะต้องรีนะคือผมอัพแบบนี้เพราะว่าผมจะไปเล่น As Soul Breaker Soul Breaker เนี่ยมันจะคิดทั้ง ATK กับ MATK เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับไม่ได้เล่นนะครับแท็บในอนาคตหรือว่าไม่ได้เล่นสายเวทในอนาคตแนะนำว่าให้อัพแค่อันแรกกับอันที่2ก็พอแล้วก็ในส่วนของขนนกนะครับผมจะอัพเป็นนะครับในส่วนของขนนกแดงซะส่วนมากเพราะว่าผมจะเน้นอัพขั้นและงบน้อยด้วยถ้าหากว่าผมเล่นขนนกแดงนะครับเป็นขนนกใหญ่เนี่ยแล้วก็เล่นผสมกับขนนกขาวเนี่ยผมจะอัพขั้นยากเพราะว่าขนนกขาวเนี่ยมันอัพขั้นแพงมากๆเลยนะครับเนี่ยมันขั้นละ900เนาะในขั้น2นะครับ แล้วก็ขนนกม่วงนะครับจะใช้เป็นขนนกอินเป็นหลักนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากทำตามนะครับเพื่อนๆทำแบบผมก็ได้นะครับในช่วงเลเวล 55-57 นะครับแต่ถ้าหากว่าเลเวล 58 เปิดมาแล้วเราอยากจะใช้ขนนกนะครับเพื่อสีทองอีกนะครับหรือว่าสีส้มเนี่ยเราจะหาจากไหนนะครับถ้าหากว่ามีแบบนี้แล้วนะครับซึ่งนะครับเราอาจจะจำเป็นในการที่จะต้องย่อยขนนกอื่นเพื่อมาแลกขนนกอันนี้นะครับในราคา 80 ขนนกนะครับก็จะเป็นพื้นสีทองนั่นเอง แต่บางทีนะครับมันก็จะออกมาในส่วนของ Material Shop ก็มีเหมือนกันนะครับนี่ครับเรากดดูอัตราการได้รับนะ ก็จะมีขนนกเห็นไหมครับก็จะเปิดกล่องเลือกได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็น Diamond Shop อ่ะมันไม่มีซื้อนะครับเห็นไหม มันไม่มีซื้อนะครับเราอาจจะย่อยขนนกอื่นวิธีการย่อยเผื่อเพื่อนๆไม่รู้นะครับก็แถมไปเลยแล้วกันก็อาจจะยาวอย่างที่บอกนะครับก็กดตกแต่ง feather นะครับกดย่อยอันที่เราไม่ได้ใช้นะครับก็แนะนำว่าให้ย่อยขนนกสีฟ้าเกิดมาเพื่อโดนย่อยแล้วก็ขนนกสีดำเนี่ยครับเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับในส่วนของป้องกันเนี่ยเราจะใช้เป็นพวกขนนกสีขาวนะครับแล้วก็ขนนก Strength นะครับก็กดย่อยได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้ขนนก Dex เป็นหลักก็ย่อย Dex ไปด้วยเหลือแต่ Int นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็จัดไปส่วนของป้องกันนะครับอย่างที่บอกว่าใส่ยังไงก็ได้นะครับให้มันเป็นพื้นสีทองแบบนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีสีทองไม่ต้องซีเรียสนะครับใส่เป็นทอง1แล้วก็ม่วง4ก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าในส่วนของพลังป้องกันถ้าหากว่าเราใส่เซตสีทองล้วนนะครับมันจะไม่ได้บวก damage ในส่วนของตรงนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะครับให้เราเน้นขนนกสีม่วงที่เป็นแบบนี้นะครับ เผื่อบางคนงงเราใส่ขนนกสีดำเนี่ยครับไม่ดีหรอกครับคือขนนกสีดำมันบวกแต่ป้องกันแต่ว่าขนนกสีขาวมันสามารถใส่ได้ทั้งในส่วนของป้องกันและก็พลังโจมตีตอนนี้อาจจะงงหน่อยแต่หากว่าเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆแล้วจะเข้าใจเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ Monster Research นะครับตรงนี้สำคัญมากๆเลย Monster Research เนี่ยครับเราจะต้องไปเก็บพวก Monster นะครับเก็บเลเวล monster ตีไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้เลเวลตรงนี้เพิ่มขึ้นมาซึ่งมันจะเป็น XP ให้นะครับ วิจัย monster เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นซึ่งในการ ทำขึ้นไปเนี่ยครับเราจะได้ stat ด้วยนะครับเห็นไหมผมทำถึงเลเวล10และ11นะครับเราได้ ATK มาได้ MATK มานะครับได้มาหลายจุดมากๆเลยซึ่งอย่างที่บอก trap มันคิดทั้งคู่เมื่อเราทำเนี่ยครับเหมือนเราได้มา double เลยนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของการฝากการ์ดเพื่อนๆการ์ดไหนที่บวกทั้ง ATK กับ MATK นะครับแนะนำว่าให้ฝากทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆเน้นใช้งานการ์ดเลือดก็ไม่ต้องฝากก็ได้นะครับการฝากแค่การ์ดที่บวก P ATK กับ MATK เท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะครับส่วนตอนที่ผมฟาร์ม Mantis เนี่ยครับผมไม่ใส่สัตว์เลี้ยงนะเพราะว่าบางทีเนี่ย monster มันเดินไปมาใน map นี้ค่อนข้างที่จะเยอะผมก็เลยเลือกถอดสัตว์เลี้ยงออกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งในการ boost damage แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีกิลด้วยนะครับมาในส่วนของคำว่ากิลนะครับแล้วก็สวัสดิการนะครับแล้วก็ไปตรงคำว่า Imperium นะครับด้านซ้ายเลือกนะครับจิ้มตรงนี้นะครับ bonus damage นะครับแล้วก็กดดีไซน์นะครับกดครั้งแรกเนี่ยมันจะออก additional P damage กับ additional M damage นะครับทั้งคู่เลยแล้วก็กดสุ่มไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันอาจจะเปลืองตังค์หน่อยนะครับใช้ทั้งหมด 200,000 copper กดไปเรื่อยจนกว่าไอ้ข้างล่างมันจะเขียนว่าเป็น MATK แบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการแนะนำ Hunt Trap ในช่วงของ CBT แล้วก็ช่วงเปิดจริงนะครับถ้าหากว่าใน patch หน้าหรือว่า patch อนาคตนะครับมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงแล้วคลิปนี้ใช้ไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกนะครับแล้วก็ขออภัยล่วงหน้าเลยสำหรับคนที่ไม่รู้ว่ามันมีการอัปเดตหรือว่าผมอัปเดตไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับกดไลค์ให้ด้วยนะขอบคุณมากครับ